บทที่ สี่ร้อยสี่สิบสี่จุดเก้าศูนย์ อาณาจักรซากทมิฬ เบื้องหน้าของต้วนเจี้ยนนั้นเป็นรอยต่อของอาณาจักรซากมังกรและอาณาจักรซากทมิฬเส้นเขตแดนนั้นไม่ได้ถูกกำหนดจากสิ่งใด แต่เป็นเมฆหมอกสีดำที่แผ่ขยายมาทางแผ่นดินใหญ่ ต้วนเจี้ยนได้รับการบอกเล่าจากเย่ลี่มาเล็กน้อยเท่านั้น เพราะในชีวิตที่แล้วของเย่ลี่ก็มิได้มายังอาณาจักรแห่งนี้ ทันทีที่ก้าวเท้าเข้าไปในเมฆหมอก ต้วนเจี้ยนพยายามมองดูโดยรอบแต่ก็สามารถมองเห็นเบื้องหน้าได้เพียงหนึ่งเอื้อมมือเท่านั้น ต้วนเจี้ยนจึงกางปีกของตนออกมาและกระพือปีกเพื่อพัดให้เมฆหมอกหายไป แต่ก็สามารถพัดไปได้ไม่ไกลนัก แต่ก็ทำให้ต้วนเจี้ยนมองเห็นสิ่งที่อยู่เบื้องหน้า มันคือปากถ้ำขนาดใหญ่ หรือว่านี่คือทางเข้าของอาณาจักรซากทมิฬที่แท้จริง ต้วนเจี้ยนพูดกับตัวเอง หลังจากนั้นไม่นานเมฆหมอกที่ถูกปีกของต้วนเจี้ยนพัดไปก็เริ่มกลับมาปกคลุมดังเดิม ในตอนนี้ต้วนเจี้ยนพอจะรับรู้แล้วว่าเมฆหมอกเหล่านี้มีไว้สำหรับปิดบังมิให้ผู้ใดเห็นทางเข้านี้ เขาจึงตัดสินใจที่จะเก็บปีกไว้ดังเดิม ฟูเอบอ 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 เสียงของลูกธนูแหวกอากาศมาทางด้านข้างของต้วนเจี้ยน แต่เขาก็ใช้มือจับลูกธนูทั้งสามเอาไว้ โดยที่ไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่น้อย ใครกัน ต้วนเจี้ยนตะโกนถามออกไปทันทีแม้ว่าจะมองไม่เห็นแต่เขาก็สามารถคาดเดาได้จากทิศทางที่ลูกธนูพุ่งมาได้ ข้าควรจะเป็นฝ่ายถามเจ้าข้าคือหัวหน้ากลุ่มโจรหมาป่าทมิฬ มีนามว่าหยินหลาง ยินลางหมาป่าสีเงิน เจ้าเป็นใครกัน ชายผู้หนึ่งปรากฏอยู่เบื้องหน้า เขาเป็นชายวัยกลางคนใบหน้าของเขามีแผลเป็นจากการถูกฟันขนาดใหญ่ สวมใส่เสื้อที่ทำจากขนของหมาป่า กลุ่มโจรหมาป่าทมิฬที่ออกปล้นตามอาณาจักรต่างๆแล้วมาหลบซ่อนอยู่ที่อาณาจักรซากทมิฬเช่นนั้นหรือ ต้วนเจี้ยนถามกลับไปเขาเคยได้ยินชื่อกลุ่มโจรนี้มาก่อน และดูเหมือนนะว่าหยินหลางผู้นี้จะมีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับเทพสงครามขั้นที่แปดเลยทีเดียว เจ้าเด็กน้อยดูเหมือนนะว่าเจ้าจะไร้มารยาทยิ่งนัก ข้าได้แจ้งชื่อของข้าไปแล้วแต่เจ้ากลับไม่แจ้งชื่อตนเอง หยินหลางพูดด้วยน้ำเสียงที่ดุดัน และไม่พอใจยิ่งนัก ข้านั้นมีนามว่าต้วนเจี้ยนข้ามายังอาณาจักรแห่งนี้เพื่อค้นหาสิ่งของบางอย่าง ต้วนเจี้ยนตอบกลับไปโดยที่ไม่ได้มีท่าทีที่เกรงกลัวอันใดแม้แต่น้อย เจ้าต้องการสิ่งใดกันหากเป็นของที่ข้าครอบครองอยู่เจ้าคงจะต้องนำเงินมาไม่น้อยเพื่อแลกเปลี่ยนกับมัน หยินหลางพูดพร้อมกับหัวเราะออกมา ทันใดนั้นก็มีเปลวไฟพุ่งออกมาจากปากถ้ำ พุ่งมาทางต้วนเจี้ยนและหยินหลางอย่างรวดเร็ว ทั้งสองจึงรีบหลบทันที ดูเหมือนนะว่าพวกเราจะพูดคุยกันเสียงดังเกินไป ทำให้อสูรมังกรเพลิงสีชาติที่เฝ้าปากถ้ำเกิดความรำคาญเสียแล้ว หยินหลางปรากฏตัวใกล้ๆกับต้วนเจี้ยนอีกครั้งแม้ว่าจะมีเมฆหมอกปิดกั้นการมองเห็นอยู่ แต่ดูเหมือนนะว่าจะไม่เป็นปัญหาสำหรับแม้แต่น้อย ต้วนเจี้ยนได้ยินเช่นนั้นจึงชักดาบมังกรเพลิงทมิฬออกมา และหันไปทางปากถ้ำทันที หากเจ้าสังหารมันอสูรที่อยู่ในถ้ำก็จะออกมานับล้านตัว แม้ว่าพวกมันจะแพ้แสงอาทิตย์แต่ด้วยเมฆหมอกเหล่านี้พวกมันจึงสามารถออกมาจากถ้ำได้ หยินหลางรีบตะโกนห้ามต้วนเจี้ยนในทันที ถ้าเช่นนั้นข้าควรทำเช่นใด ต้วนเจี้ยนถามออกไปเขาเองก็ไม่ต้องการให้พวกอสูรรับรู้การมาถึงของเขาเช่นกัน ไม่ยากเจ้าก็แค่สลบไปซะหยินหลางโจมตีไปที่ศีรษะของต้วนเจี้ยนอย่างรุนแรง เนื่องจากเขาใช้ศิลาเร้นเมคาในการปกปิดพลังที่แท้จริงเอาไว้ ทำให้ในตอนนี้เขามีความแข็งแกร่งระดับเทพสงครามขั้นที่หนึ่งเท่านั้น ต้วนเจี้ยนตื่นขึ้นมาในถ้ำเล็กๆแห่งหนึ่งแขนและขาของเขาถูกล่ามไปด้วยโซ่ที่มีลวดลายอาคมสลักอยู่เต็มไปหมด และดูเหมือนว่าดาบมังกรเพลิงทมิฬของเขาจะถูกยึดเอาไปอีกด้วย โชคดีที่เขากลืนแหวนห้วงมิติสำหรับเก็บของเอาไว้ในท้อง ทำให้เงินและยาทิพย์ต่างๆไม่ถูกแย่งชิงไป เป็นดาบที่วิเศษยิ่งนักหากผู้ที่มีความแข็งแกร่งต่ำกว่าระดับเทพสงครามจับต้องมัน จะถูกเปลวเพลิงทมิฬเผาไหม้ทันที เจ้ารู้ไหมว่าทำให้ลูกน้องข้าถูกเผาไปกี่คนแล้ว หยินหลางพูดกับต้วนเจี้ยนที่ได้สติด้วยความไม่พอใจ ใครขอให้พวกเจ้าทำตัวเป็นโจรขโมยดาบของข้าเล่า ต้วนเจี้ยนตะโกนออกไปพร้อมกับขยับตัวดิ้นรนเพื่อกระซากโซ่ที่มัดตัวของเขาให้ขาด เปล่าประโยชน์โซ่ที่ใช้ผูกมัดเจ้าอยู่สลักลวดลายอาคมชนิดพิเศษซึ่งมันจะปิดกั้นลมปราณทั้งหมดของเจ้า หากคิดที่จะทำลายโซ่เส้นนั้นเจ้าจะต้องใช้พลังกายของเจ้าเท่านั้น แต่โซ่ใหญ่ถึงเพียงนั้นด้วยแรงกายของมนุษย์ไม่อาจที่จะทำได้เป็นแน่ หยินหลางพูดด้วยน้ำเสียงที่เย้ยหยัน เจ้าจับข้ามาด้วยเหตุใดกัน ต้วนเจี้ยนถามออกไปแม้ว่าจะถูกปิดกั้นลมปราณเอาไว้แต่ด้วยสายเลือดมังกรทมิฬในตัวของเขาการที่จะทำลายโซ่นี้ไม่ใช่เรื่องที่ยากอันใด แต่เขาต้องหาข้อมูลให้ได้มากที่สุดก่อน ดาบวิเศษของเจ้าเล่มนี้ หากนำไปขายคงได้ราคาดีไม่น้อยข้าไม่เชื่อหรอกว่าเจ้าจะมีดาบเล่มนี้เป็นสมบัติเพียงชิ้นเดียว ข้าให้ลูกน้องค้นตัวเจ้าแล้วแต่ก็ไม่พบสิ่งใดข้าเชื่อว่าเจ้าจะต้องซุกซ่อนแหวนห้วงมิติสำหรับเก็บของไว้ที่ใดสักแห่งเป็นแน่ จงนำมันออกมาให้ข้าหลังจากนั้นข้าจะให้เจ้าตายโดยที่ไม่ต้องทรมานมากนัก หยินหลางบอกความต้องการของตนออกไป แต่ถึงอย่างไรเขาก็ไม่คิดที่จะปล่อยให้ต้วนเจียนมีชีวิตรอดกลับไปอย่างแน่นอน หากข้ามอบให้เจ้าข้าก็ต้องตายถ้าเช่นนั้นข้าจะมอบให้เจ้าด้วยเหตุผลอันใดกันต้วนเจียนหัวเราะและถามกลับไปโจรผู้นี้พูดจาตรงไปตรงมายิ่งนัก ทำให้เขารู้สึกชื่นชอบในตัวเขาไม่น้อย ไม่คิดเลยว่าเจ้าจะหัวเราะได้แม้ในยามที่ชีวิตอยู่บนเส้นด้าย หากเจ้ายอมมอบสมบัติทั้งหมดให้แก่ข้า และยอมก้มหัวเป็นลูกน้องของข้า ข้าจะไว้ชีวิตเจ้า หยินหลางตอบกลับไปเขาก็รู้สึกชื่นชมความกล้าหาญของต้วนเจี้ยนไม่น้อยเช่นกัน คงต้องขอปฏิเสธข้านั้นไม่ต้องการที่จะเป็นโจรที่ได้แต่ปล้นชิงเงินทองจากชาวบ้านเช่นท่านต้วนเจี้ยนรีบปฏิเสธในทันทีเขานั้นเป็นถึงประมุขนิกายเร้นเมคาจะลดตัวไปเป็นลูกน้องของโจรได้อย่างไรกัน เจ้าเด็กอวดดีบังอาจพูดเช่นนี้กับท่านหัวหน้าลูกน้องคนหนึ่งของหยินหลางใช้แส้ฟาดเข้าที่ร่างกายของต้วนเจี้ยนอย่างรุนแรงร่างกายของเขาเป็นรอยสีแดงยาวเป็นเพราะไม่มีลมปราณปกป้องร่างกายทำให้ต้วนเจี้ยนรู้สึกเจ็บปวดไม่น้อย หยินหลางโบกมือให้ลูกน้องของเขาหยุดและพูดกับต้วนเจี้ยนว่า ข้าจะให้เวลาเจ้าสามวันหากเจ้ายังคงปฏิเสธข้าจะสังหารเจ้าซะ หลังจากนั้นหยินหลางก็ถือดาบมังกรเพลิงทมิฬออกไปต้วนเจี้ยนจึงรีบตะโกนบอกไปทันที ดาบเล่มนั้นมีนามว่าดาบมังกรเพลิงทมิฬมีเพียงข้าที่สามารถใช้มันได้หากท่านยังรักชีวิตก็จงอย่าใช้มันจะดีกว่า พิยะทันทีที่พูดจบลูกน้องของหยินหลางก็ใช้แส้ฟาดเข้าที่ร่างของต้วนเจี้ยนอีกครั้ง พอได้แล้วอย่าได้ลงมือกับมันอีกจากนี้ไปให้จัดเตรียมอาหารและน้ำให้แก่มันด้วยหยินหลางสั่งลูกน้องของเขาพร้อมกับเดินออกไปทันที โชคดีที่ท่านหัวหน้าเมตตาถ้าไม่เช่นนั้นข้าจะโบยเจ้าให้ตายด้วยมือของข้าเองลูกน้องของหยินหลางเขวี้ยงแส้ลงพื้นด้วยความโกรธเกรี้ยวหากไม่ใช่เพราะเป็นคำสั่งของหยินหลางเขาคงจะไม่ยอมหยุดมือเพียงเท่านี้เป็นแน่ ข้าหิวแล้วต้วนเจี้ยนพูดออกไปเขาตั้งใจที่จะยั่วโมโหลูกน้องของหยินหลางผู้นี้ เมื่อได้ยินคำพูดของต้วนเจี้ยนลูกน้องของหยินหลางก็โมโหจนแทบจะเป็นบ้าเขากลายเป็นคนรับใช้ไปแล้วหรืออย่างไรจึงต้องหาอาหารให้กับต้วนเจี้ยนเช่นนี้ แต่ด้วยเพราะเป็นคำสั่งของหยินหลางเขาจึงไปหาหมั่นโถมาให้ต้วนเจี้ยนพร้อมกับยัดเข้าที่ปากของต้วนเจี้ยนเพื่อกลั่นแกล้งเขาแต่ต้วนเจี้ยนก็กลืนหมั่นโถลงคอไปอย่างรวดเร็ว จงนำมาให้ข้าอีกหมั่นโถเพียงลูกเดียวข้าจะอิ่มได้เช่นใดกัน ต้วนเจี้ยนตะโกนออกไปอีกครั้งเขาจำต้องไปนำหมั่นโถอีกสามลูกมาให้แก่ต้วนเจี้ยนอาหารในอาณาจักรแห่งนี้หาได้ยากยิ่งนักหมั่นโถเหล่านี้พวกพวกได้รับมาจากโรงเตี๊ยมที่อยู่ชายแดนอาณาจักรซากมังกรเพื่อแลกกับการไม่ถูกปล้นแต่จำนวนที่ได้มาก็ไม่ได้มากมายเท่าใดนักการที่ต้องนำมาให้ต้วนเจี้ยนถึงสี่ลูกนั่นทำให้อาหารของพวกเขาหายไปไม่น้อย ต้วนเจี้ยนคิดว่าการที่ถูกจับเช่นนี้ทำให้เขาไม่มีปัญหาเรื่องอาหารแม้ว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บจากการถูกโบยสำหรับเขาแล้วความเจ็บปวดเพียงเท่านี้ไม่อาจเทียบได้กับตอนที่เนียลี่ได้ช่วยเหลือเขามาจากตระกูลปีกสีเงิน อย่างน้อยๆสามวันนี้ข้าก็จะปลอดภัยและมีอาหารให้ทานจนอิ่มท้องต้วนเจี้ยนคิดและเริ่มหลับตาเพื่อพักผ่อนหลังจากที่ทานหมั่นโถจนหมดทั้งสี่ลูก เมื่อเห็นเช่นนั้นลูกน้องของหยินหลางจึงรีบไปร้องเรียนกับหยินหลางทันที ท่านหัวหน้าเหตุใดท่านจึงต้องเลี้ยงดูเจ้าเด็กหนุ่มอวดดีนั่นเอาไว้พวกเรานั้นทานหมั่นโถเพียงมื้อละหนึ่งลูกแต่เจ้าเด็กอวดดีนั่นทานถึงสี่ลูกหากเป็นเช่นนี้เสบียงของพวกเราคงลดลงอย่างรวดเร็วเป็นแน่ ซานหลางข้าจะให้โอกาสมันเพียงแค่สามวันเท่านั้น หากเสบียงหมดก็จะไปบอกเถ้าแก่โรงเตี๊ยมว่าเราขอหมั่นโถเพิ่มอีกวันละสิบลูก เจ้าดูดาบเล่มนี้สิดูเหมือนนะว่าเจ้าเด็กนั่นจะเรียกว่าดาบมังกรเพลิงทมิฬ มันถูกตีจากโลหะที่ข้าไม่เคยเห็นมาก่อน ข้าคิดว่าเจ้าเด็กนั่นจะต้องไม่ใช่คนธรรมดาเป็นแน่ หยินหลางเรียกซานหลางมาดูดาบในมือของเขา ขอข้าดูอยู่ห่างๆก็พอแล้วท่านหัวหน้าหากข้าสัมผัสเจ้าดาบบ้านี่ตัวข้าคงถูกเผาด้วยเพลิงทมิฬดั่งพี่น้องของเราก่อนหน้านี้เป็นแน่ ซานหลางรีบปฏิเสธทันทีเขายังจดจำภาพของเหล่าพี่น้องที่ถูกเพลิงทมิฬแผดเผาไปได้ ดาบเล่มนี้มีค่าควรเมืองข้าจะตรวจสอบมันให้ละเอียดในสามวันนี้ข้าคงต้องฝากให้เจ้าดูแลเจ้าเด็กหนุ่มผู้นั้นด้วย หยินหลางยังคงจับจ้องดาบมังกรเพลิงทมิฬอย่างไม่วางตา เขาเชื่อว่าผู้ที่ตีดาบเล่มนี้ขึ้นมาจะต้องเป็นมีฝีมือระดับปรมาจารย์เป็นแน่ ข้าเข้าใจแล้ว ซานหลางรีบเดินออกจากห้องพักของหยินหลางและกลับไปเฝ้าต้วนเจี้ยนตามเดิม เมื่อเห็นว่าซานหลางกลับมาที่ห้อง ต้วนเจี้ยนจึงถามออกไปทันที ที่นี่คือที่ใดกันใช่ถ้ำที่ข้าเห็นก่อนหน้านี้หรือไม่ หากอยู่ในถ้ำแห่งนั้นไม่เพียงแต่แต่เจ้าแม้แต่พวกข้าทุกคนก็คงถูกพวกอสูรจับกินไปจนหมดแล้ว นี่คือถ้ำเล็กๆที่พวกข้าค้นพบโดยบังเอิญและใช้เป็นที่ซุกซ่อนตัวจากทางการเท่านั้น ซานหลางพูดพร้อมกับหัวเราะกับคำถามที่ฟังดูราวกับเป็นคนโง่จากต้วนเจี้ยน ถ้าเช่นนั้นถ้ำแห่งนี้ก็อยู่ในเมฆหมอกของอาณาจักรซากทมิฬ เจ้าไม่กลัวว่าพวกอสูรจะบุกมาโจมตีหรืออย่างไร ต้วนเจี้ยนถามออกไปด้วยความสงสัย พวกข้าอาศัยอยู่ในถ้ำแห่งนี้มาเกือบสิบปี ข้ายังไม่เคยเห็นพวกมันออกมาจากถ้ำอสูรแม้แต่ครั้งเดียว ซานหลางตอบกลับไปอย่างเย้ยหยัน ต้วนเจี้ยนคิดถึงสิ่งที่ได้ฟังมาจากหยินหลางก่อนหน้านี้ อสูรเหล่านี้แพ้แสงดวงอาทิตย์การที่ไม่ออกมาจากถ้ำอสูรคงเป็นเพราะเหตุผลข้อนี้แต่ว่าด้วยเมฆหมอกที่ปกคลุมอาณาจักรนี้อยู่ ก็ทำให้แสงดวงอาทิตย์ไม่อาจสาดส่องผ่านมาได้ ถ้าเช่นนั้นพวกอสูรก็ต้องสามารถอยู่ภายในเมฆหมอกเหล่านี้ได้เช่นกัน ดังนั้นถ้ำแห่งนี้ก็คงไม่ใช่สถานที่ที่ปลอดภัยเท่าใดนัก ทันใดนั้นก็มีเสียงตะโกนดังไปทั่ว และทั่วทั้งถ้ำดูเหมือนว่าจะสั่นสะเทือนราวกับว่าจะถล่มลงมา อสูรมังกรเพลิงสีชาติบุกมาที่ถ้ำของเรา รีบหลบหนีเร็วเข้า มีชายคนหนึ่งเปิดประตูเข้ามาและแจ้งข่าวแก่ซานหลาง จบตอน แต่งโดยนายมะพร้าว